กูไม่ชอบเจ้าของเพลง
ทำไม
ก็กูไม่ชอบไง ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
กูรู้ว่าทำไมมึงไม่ชอบ
ทำไม
มันไล่มึงออกจากคณะอะสิ
ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหล ยังคะนึงหา นอนตื่นลืมผู้หญิงคนนี้ ไม่มีฤทธิ์เดชที่จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารัก ฉันมีเพียงหัวใจที่มัน แน่น หนัก
ร้องเพลงสามพระรอนซะด้วย
คือคำว่ารักที่มาจากใจ โอมบารมี ครูบา อาจารย์ ประดิษฐาน ลงนะตรงกลางใจ
เพราะอ่ะ
แค่ผู้เอื้อนเอ่ย คนฟังรักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเม
โอ้ย
ตตา
เพราะจังเลยเพลงนี้
เปรียบตัวข้านี้ ดังสอนพระราม
ชอบตั้งไง
ยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตาม
เพราะมากเลย
ต้องหลงมนตรา จนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหล ยังคะนึงหา นอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน
โอ้ย
สอนพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา
โอ้ย
โอมบารมี
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ไอ้เจ็ด ครูบา
อะไรอ่ะ
เสียใครที่ไหน
อาจารย์
ไปบอกให้มันหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยหยุดร้อง
โอ้ย
หยุดร้อง
ประดิษ ฐา
ไม่ชอบไหม
หยุด
น
บอกให้หยุด
โอ้กูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
กูบอกให้หยุดไง
โอ้ย
อย่าร้องให้กูให้ได้ยินอีกนะสอนพระรามเนี่ย กูไม่ชอบเจ้าของเพลง
ทำไม
ก็กูไม่ชอบไง ไม่ชอบเหมือนกันใช่ไหม
กูรู้ว่าทำไมมึงไม่ชอบ
ทำไม
มันไล่มึงออกจากคณะอะสิ
แต่เขาว่ามันให้กลับมาสมัครใหม่อีกแล้ว ผมชอบผมล้อเล่น
ไล่มันไปหรือยัง
ไป อย่าร้องเพลงนี้
แพทย์สยาอีกาลีที่ไหน
เพลงอะไรเพลงอะไร
ไป
กูบอกนะ
ไม่เอาไม่เอาเพลงนี้
ว่ากูจะบรรทม
เขาจะเป็นทอง
ไล่มันไปให้หมดเลย
ไม่เอาเพลงนี้
เพลงอะไร
เอาไอ้เนี่ย บอลวัยรุ่น วอนวัยรุ่น บอกมันให้หยุดแล้ว
กูให้ไปไล่มันไม่ได้ไปขอเพลง
ไล่มาแล้วไปเลย
เดี๋ยวเธอน้ำมึงนั่งอีเจ็ด
มึงอย่าร้องให้กูได้ยินอีกนะ
อย่าให้กูได้ยินอีกเลย
อย่าได้ยินอีกนะ
ไล่ไปไหมยัง
ไปมันไปแล้วฝ่าบาท
เออ กูจะได้นอนต่อ
นอนต่อเลย ไป เอาเพลงวอนวัยรุ่น โอ้โอเจียมนุษย์ อะไรออกอีกแล้ว โอ้ยจับกันทั้งคืนเลยเว้ย
จะโวยวายอะไรเนี่ย
ไม่รู้รางวัลอะไรออกอีก ไป
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปาดาราโกสิก็พูดมาชอคือข้าแค่น้องอายตั้งบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาวตั้งบ่อยากอายตอนว่าน้ำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไอแค่น้อง
โอ๊ย อีกแล้วเหรอวะ โอ๊ย
โอ้ ละนา
ไอ้เจ็ดไปบอกให้มันหยุดนอนสิวะ กูบอกว่ากูไม่ชอบไง
โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้
หยุด
โอ๊ย
ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบหัวสิบหัวสิบหัวสิ
ไปบอกให้มันหยุดนอนสิวะ โอ๊ย
บ โอ้ ละนา
ไอ้ 17,000
หยุดลืมลืมลืมหัวสิบลืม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 หัวสิบ
ลืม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 
ลืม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 หัวสิบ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 ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 ลืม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 หัวสิบลืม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 หัว
ทำอะไร
โอ๊ย
อุ้ย
ไอ้หมายมึงร้องลืมมูซิปไอ้นี่ก็ลูดใหญ่เลย อะไรเนี่ย
ไม่ชอบเหรอ ตีทำไมอ่ะ
มาเรื่องซิเรื่องซับอะไรเนี่ย
ลืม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 หัวสิบ
ไม่ต้องร้องเจ้าจะนอน
หัวสิบหัวสิบ
ไม่ต้องหูซิบ
ผัวก็เป็นนักร้องใหม่ร้องไม่เข้าจังหวะว่ามึงอะ ไปเลยไปเลยไล่มัน
ไม่ต้องไปเลยไป
ไหนมึงบอกว่ามึงไล่พวกมันไปแล้วไง
ห่วงกินไอ้เนี่ย
ตลกหรือตะกะเนี่ยฮะมึงเนี่ย
เขาให้หมากินให้เขาชื่นใจเป็นไรแล้ว
ตะกามด้วยมึงอะ
ไล่มันไปให้หมดนะ
ไปซะเลยนะ
ไป
อย่าให้กูได้ยินอีก
ไปนะ
แพทย์สยาอีกาลี พวกมันไปหรือยังวะ
ไปแล้วฝ่าบาท
ไปแล้วพระเจ้าค่ะ
ไป
วิ่งกันฝุ่นกลบนะ
อย่าร้องให้ได้ยินอีกนะเจ้าไม่ชอบแต่กูชอบ
เอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เอาเพลงเอาเปล่า เอาเปล่า
ร้องยังไงวะ
ไอเนี่ยเอาเปล่าอะไรจังแมงเหอะ กูลืมท่องเนื้อมา ไปเพลงอื่น
มึงคุยกับใคร
คุยคนข้างเนี้ย ไล่มาแล้ว
กูบอกให้ได้พวกมันไปไง
ไป
กูจะได้นอนต่อ
เขาไม่ชอบ แต่กูชอบ เอาเพลงเอาเปล่า
ถ้ายังบ่โสดอย่าฟ้าวกระโดดเข้ามาเด้อพี่
งงเลยนะ
เฮ็ดบ้าบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใด
โอ๊ย
ป่าเมียมาเลย
เอาแล้ว
จังคบกันแบบสบายกล้าบ่
แพทย์สยามกาลี มึงอยากลองดีกับกูสิงห์เพชรใช่ไหม
ละนอนอ
ได้
ถ้า มีใจ
เดี๋ยวกูจัดให้
ไป
ไป
ไปบาบา
ให้อายป่าเมียมา
เชิญป๋าไปดูเลย
เอาแล้วครับ เฮ้ย
โสดไหมผู้ชายนายหรือเมียอยู่บ้านอายก็ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอเบาเด้อบาปกรรมสินอใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมฟ้อนสิว่านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยาผู้บ่าวผัวไผ เอานำมาแต่สู้ผัวไผ
อะไรวะ
เข้าสายตาเธอนายไปนะ เจอผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้
หยุด บอกให้หยุด
ไม่พี่ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันชายอย่ามาทำสิมันบ่ดีอายอายอย่าว่าอีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา
หยุด
อะไรวะเนี่ย
มันอยู่กันทั้งสามคนน่ะ
โอ้โหนี่เต็มไปหมดเลย
โอ้
ออกไป
มันร้องกันตอนกลางคืนเลย
ไอ้เพศสยายกาลี
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ ขนลุก
เฮ้ย
ไล่พวกมันไป
นี่ระวังรองเท้าจะไปเหยียบเจ้ากู
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่
ไป บอกให้
ลับลับล่อล่อน้องแล้วว่ามันชาย
ไปเลย อยู่ในนี้เลย
ถ้าเสียมันบ่ดีอายอายอย่าว่าอีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา
นี่ออกไป นี่อย่าแหยงอย่าแหยงนี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วครับ
เหยียบตีนด้วย
สมน้ำหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
บอกให้หยุดไง จะหยุดหรือว่าไม่หยุด
ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่า
หาเมีย ใจก่อน ใจก่อน
น้อง
อย่าแหยง
เก็บบ้างน้อง
เพชรสยายกาลี เป็นไง เจ็บแล้วสิ
เจ็บกูไหม เจ็บ
ซาดิสซะด้วย
มันไม่ชอบเพลงนี้ว่ะก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนและจังหวะนี้ทีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ
โอ้ย นี่ ไม่หยุดเหรอ ฮะมึงไม่หยุดเหรอ
เฮ เฮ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  เฮ เฮ
เอ๊ะอะไรล่ะ
เฮ
บอกให้ออกไป
เฮ
ไปนู่นเลยไป ไป ไอ้เมิน
เป็นกุลสตรีที่รักสนุก ชอบไปบอกและตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่ตามผู้ชาย
อย่าเข้ามานะ ตัวอะไรเนี่ยไป ไอ้แจ๊ค
คุณแม่ฉันอยู่ในใจและเดี๋ยวกลับไปกับรายงานตัวตอนนี้เป็นเวลาทัวร์เพราะเต้นรัวรัวไม่กลัวฟ้าดินเฮ้ยเย้เย้
ดีมาก หยุดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุด จะหยุดไม่หยุด
เย้ เย้เย้เย้
จะหยุดว่าไม่หยุด
เย้เย้เย้
บอกว่าไม่ชอบไง
เย้
ออกไป
เฮ้ยไป
บอกให้ออกปล่อยพี่อย่าแย้ง
หล่อจังเลย มาเต้นด้วยกันสิจ๊ะ
ไม่ชอบ บอกให้หยุด
ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาว
ว่าไง
ว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดี
ออกไป ไม่ให้แย้งกาลี
ฮิปฮอปป๊อปร็อกเลเก้ไปที่เท่ๆดนตรีดีๆเพื่อนสาวเธอตอบยังไม่ลังเลใจว่าคืนนี้ไปต้องไม่เกินตีสี่
บอกให้หยุด
1 ทุ่มต้องเริ่มแต่งตัวและสวยรักงามและก็ต้องรักดีก่อนเอาบอกแม้ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ทางลา
ออกไปนะ อย่าเข้ามา ไอ้ จัด บอกให้หยุดไง ไม่หยุดใช่ไหม
เฮ้ยเย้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 
อะไรเนี่ย
เย้
ใครเต้น จะหยุดหรือว่าไม่หยุด ได้ ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดใช่ไหม
เป็นอะไรหรือเปล่ามันจะมากับแล้วนะ
โดนซะมั่ง
เจ็บนะเนี่ย โอ้โห
เพิ่งรู้สึกเหรอ
ร้องขนาดนี้ไม่สนใจเลยไง
นี่มึง